ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่สวยมาก ทุกคน เลิศมากค่ะ อ๋อ เป็นเมืองเก่านะคะ ที่เขามาใส่ฮันบกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยว ไปดูนะ อินเสิร์ตให้ดู สวยไหม มันชื่อ ตลาดอะไรไม่รู้นะคะ เป็นเมืองเก่าค่ะ 이거 이름 뭐야? 여기 이름 뭐야?
한옥마을.
한옥마을.
마을.
한옥마을
야.
ซันจูนะคะ เป็นอารมณ์สตรีทฟู้ด แล้วก็มีบ้านเก่า อุ้ยเลิศ ไปดูกันดีกว่า ทุกคน ฉันจิกส้นสูงมา เดินยากมาก อีเจกี้
You very busy.
<laughs>
왜 바빠? 올 스매치. 일로 와.
เออ คือดี
สำหรับที่นี่เป็นครั้งแรกที่เดียเคยมาค่ะ นี่คือครั้งแรกตั้งแต่อยู่เกาหลีมาในรอบ 3ปีจะ
คือดีนะคะ โอ้ ฮันบก
4 ปี เพิ่งเคยมาจริงๆค่ะ
ชุดละหมื่นนะคะ ชุดละหมื่น คุณป้าขายชุด อุ้ยเด็กน่ารักมาก อ๋อ มีมอไซค์ให้เช่า มีฮันบกให้เช่า
타고 와요. 타고 가시 편한데 타보시고 왔어요.
สวยนะ น่ารัก วันนี้เราคงไม่ได้ใส่หรอกชุดฮันบก เดี๋ยวจะมากับเพื่อนอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยใส่กัน แต่ว่าจะไปหาของกินค่ะ เขาพากันมาใส่ฮันบกวัยรุ่นนะคะ เท่ ดูดวงก็มา นี่ดูดวงเกาหลี <laughs> ชา ไม่เดินอ่ะ
실제 초코파이의 원조.
อ๋อ ร้านช็อกโกแลต
메이지 특공대와 생활의 달인에 소개됐던 그 유명한 초코파이.
ไม่มีมารยาทเลย คนขับรถเนี่ยขับมาตรงนี้ได้ยังไง ฟูจิ อ๋อ แต่เราไม่ซื้อ เพราะเราจะเดินก่อน อ๋อ ที่จอนจูนะคะ ใครมาก็ลองร้านนี้หน่อย <gasps> Where we go? ฮะ
First eat, eat first.
Where?
Street. 저기 가면 street food 유명해.
มันใหญ่มาก Very big girl.
Yeah.
มันต้องมีเวลามาเดินจริงๆนะเนี่ย ต้องมีเวลาเยอะๆอ่ะ โอ้ยเสื้อผ้าแนววินเทจ สวยค่ะ เราต้องมีเวลามาเนอะ แต่นี่มืดแล้วมาก็ค่ำแล้วเพราะว่ามัวแต่งอน งอนคุณผู้ชาย โอ้ยสวย เลิศนะ อุ้ยอุ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่
네.
ผักตบผักตบ อีก
그 뭐야?
แพงนะต้นเนี้ย
시장 에서 봤지.
만 원 only one 한 개는 만 원
응.
어디 가 อุ้ยดูบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เลิศ มาก
You want 어디?
나 몰라 여기서
나도 옛날에 가봤어. 이쪽으로 가볼까? 이쪽 street?
โอ้ยคนจูงหมานะ
여기 가 main street.
งง อุ้มมกกรี
어? 무슨 목소리? 어?
ทุกคนขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ จ้า ไปหาข้าวกินต่อ เมื่อกี้จอดถ่ายรูปเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าสวยไหม ไม่ได้เช็ครูปเลย ว่าตัวป่วน ดู ฉี่ใส่ผ้าใบของคุณพ่อ ไม่พอ ฉี่ใส่เสื้อคุณแม่ด้วย อุ้ยเลิศ ชอบชอบชอบ จอนจูเมืองเก่าที่ไม่เก่าจ้า ไป มือไม่นิ่งนะทุกคน ทางน้ำ มือไม่นิ่งนะทุกคน มือไม่ค่อยนิ่งจ้า
Summer season에는 baby들 여기서 playing 해.
อ๋อ really?
응.
네?
Summer season에. 응. 그냥 baby니까.
어떡해? 그냥 오빠บอกว่า
그냥 이 렇게 put, only put 이렇게.
เด็กลงได้
응.
แต่ห้ามหมาลง ห้ามดื่ม ห้ามทิ้งเศษขยะ เลิศนะอยู่กลางเมืองแต่ว่า บรรยากาศคือดี ดีค่ะ ดีมาก ไปจ้า เดินต่อ
응. 말 안 들었다며 아빠.
อ่า 이거 뭐야? 여기
박물관.
박물관.
그 뭐지?
옛날에?
야, 옛날에,
History?
야,
아,
옛날에 Japanese 뭐 파이팅 뭐 이 거.
아, oh really? ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นกับเกาหลีค่ะ ที่ตอนทำสงคราม
또
อ๋อ
나쁜 king
Oh really?
나빠 때문에 파이팅
อ๋อ
many. 응.
พระมหากษัตริย์ไม่ดีก็เลยต้องตีกันเพราะว่า <laughs>
코리아는 옛날에 Buddha, only Buddha 맞지?
อ๋อ
근데 크리스천이랑 또 파이팅. 또 many
อ่าฮะ
story many 있어 여 기.
อ่าฮะ เนี่ยไปตรงไหนก็เจอแต่ชุดฮันบก น่าจะเป็นที่เดียวกันกับที่พี่ซอมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องถามโอป้า อุ้ยแต่ตรงนี้สวยมาก สวยจริงๆ มองกลับไปค่ะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ เพราะว่า ตื่นเต้น แล้วก็ไม่ได้ถือไอ้นี่มาค่ะ ไม้เซลฟี่อะค่ะ ไม่มีไม้กันสั่นด้วย ไม่มีขาตั้งด้วย แต่ก็คือดี รวมๆแล้วดีค่ะ ร้านอาหาร อ๋อ ร้านอะไรไม่รู้ โอ้แต่ร้านน่านั่งมาก สวยเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศทำเมืองเก่า ให้เป็นเมืองใหม่ เมืองเก่าแต่ไม่เก่า โอ้โอ้
너무
โอ้
너무
อะไร
저기
อ๋อ
인터넷도 많이 나오네. 혜빈, 야, 혜빈, 여기 봐봐, 여기.
อ๋อน่ารักมากเลย <laughs> Yeah, but เออ
<laughs> 니는 무브 때문에.
อ๋อ โอ้ baby มาเจอหมาตัวอื่นเขาไม่เดินเลย แต่แจ็คกี้คือวิ่งไปวิ่งมานะ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย วาดรูป สวยนะ ภาพเหมือน ไม่แน่ว่าถ้าเดินไปข้างหน้านี้อาจจะเป็นร้านอาหาร แล้วเลี้ยวนี่ อุ๊ยอยากถ่ายรูปตรงนี้ ทุกคนคะหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมานี่ใหม่เนาะอยากถ่ายรูปไปหนึ่งยก แต่สวยนะ สวยจริงๆ ฉันชอบ ค่อนข้างจะมีที่ถ่ายรูปเยอะมากนะทุกคนแต่ว่า ก็นะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาไม้กันสั่นก็ไม่ได้เอามา ก็จะถ่ายแล้วก็จะรู้สึกเวียนหัวนิดๆแต่ได้อยู่เนาะ ตาตารารารา <laughs> มันน่าจะมาหน้าร้อนที่เป็น summer season แล้วก็ มันจะเขาเรียกว่าอะไร เสื้อผ้ามันจะไม่เทอะทะอย่างนี้ มันจะถ่ายรูปได้สวยกว่านี้ แต่พยายามถ่ายรูปแล้วโอป้ามือสั่นเพราะว่านางล้มวันนั้น ก็เลย ทำให้รูปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว ก็จะถ่าย insert แล้วก็ลงรูปตัวเองให้ดู เนาะ ใครอยากมาที่นี่ที่จอนจูนะ แต่ชื่อ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะ search ให้ดูเช็คข้อมูลก่อน แชร์ก่อนนะคะ โอ้ยสวย เดินดูยาวๆดีกว่าทุกคน ไม่เซลฟี่ accessory
매장에 있는 전 제품 현재 적혀 있는 금액에서 50% 세일하고 있습니다.
คือมันใหญ่มาก
Food. Very famous restaurant. 봐봐.
뭐야?
어?
อ๋อมาลามิวดอก
아, big. 와.
เออเขาลุมหมาใจเอ็น
니우.
เจเอ็นมาเลย
이 거 봐봐. 헐.
ได้เลย คนเยอะมาก ป้าบอกขนมร้านนี้เฟรมาส คนยืนต่อแถวเต็มเลย อารมณ์เหมือนผัดไทยบ้านเราเนอะ ขยะ
You see?
เนาะอ๋อ
Many people.
อ๋อ
여기 famous restaurant.
What
Beef.
beef?
Yeah.
I'm not eat.
Yeah, 저기 first.
อันนี้ดูดวง ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเนาะทุกคน ทุกคน มันจะเวียนหัวมากๆนะ
그럴 때마다 난 거울 속에 나에게 물어봤지. 뭘 잘못했지? 도대체 내가 뭘 잘못했길래 내게 말이 달라진 것 같지 않아. 내일 또 뭐 하지만 그러면 안돼. 주저앉지 말고 세상이 주는 대로 그저 주어진 대로 불공평한 세상이 주는 대로 그저 받기만 하면 모든 것은 그대로 싸울 텐가 포기할 텐가 주어진 운명에 굴복하고 말 텐가 세상 앞에
เรากินข้าวร้านนี้ นี่ ไป ไว้เจอกันในร้านอาหาร น่าจะเป็นร้านเก่าแก่นะคะ น่านั่งมาก private ที่สุด ไปจ้ะ ไปนั่งรออาหารกันดีกว่าเนี่ยนักเนี่ย ตีเลย วันนี้ฉี่ใส่เสื้อ ฉัน ฉี่ใส่เสื้อไม่พอ พาไปร้านหมา กูหมดเป็นแสน
어, 여기 간식은 없어?
없어
<laughs> Face 뭐야?
ทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
Why you cute?
ปอปอ โอ้
싫어?
โอ๊ย
어,
เดี๋ยวรออาหารมา
아, 진 짜 싫어. <laughs> 엄마 뽀뽀 싫어. 아빠는?
ไม่ให้หอม เหม็นเหล้าฉันเหรอ
나 화장 싫어. 갔다 올게.
หอมนะ ปอปอ
안 돼?
ปอปอ ปอปอ เนี่ยมีหมา ไปไหนอะเราก็ต้องเช็คร้านอาหารที่หมาเข้าด้วยได้แต่ว่า เธอเกลียดฉันเหรอ แต่ว่า ไอ คุณป้าบอกว่าร้านน่ะจะปิดแล้วเมื่อกี้แล้วมีคนโทรมาจอง2คน ก็คือเตรียมอาหารไว้แค่สำหรับ2ที่ แล้วทีนี้เรา walk in เข้ามาเขาจะไม่รับแล้วค่ะแต่ว่า ก็
บอกว่าหิว เขาเลยโอเคโอเค เขาก็เอาเรามานั่งห้องนี้นะคะ เพราะเรามีหมา
มาแล้ว
시르겠고요. 여기다 드세요.
นี่
이게 낙지 볶음.
น่ากินมาก
네, 볶음이고요. 수박 떡갈비 낙지 양념에 묻혀 먹으면 맛있어요.
네.
นี่
그 떡갈비에 소고기 조금 들어가죠.
응. 예.
You 안 돼, 이거 케이크.